ใครก็บอกหาแกไม่ได้
โตโน่ บนเนี้ยเหรอคะ โหตกสามสิบหลังคาเรือนมั้งคะเนี่ยเพราะจะไปอาศัยอยู่ที่วัดเขาแก้วบนบกนั่นอีก อีก หลายครอบครัว
อ๋ออันนี้กลายเป็นอยู่ในน้ำไปแล้วใช่ไหมครับอันนั้นอยู่บนบก
ใช่ค่ะ คือว่าเขาอยู่ในน้ำน้ำมิดหลังคาเขา เขาก็ต้องขึ้นไปอาศัยวัด แต่อย่างของพวกวัดพี่มันก็แค่ ขอบหน้าต่าง
It's the lunchtime. Come on, everybody.
ยุคยุคอะไรก็ไม่รู้
ลอง
น้ำเขาปล่อยน้ำแล้วนะครับ ไปครับ
อีกวันต่อมา อีกวันต่อมาเราไปที่ลพบุรี ก็ขับรถกันเป็นขบวนเลย เวลาที่มันต้องเสียไป พอไปถึงทางเข้าลพบุรี น้ำท่วมทางลพบุรี เข้าไม่ได้อีก จากสายเอเชียเข้าไม่ได้ เราก็ต้องอ้อมกลับมาตรงแถวโซน อะไรล่ะ รังสิตนครนายก เพื่อที่จะอ้อมกลับไป เออ โห แต่เราก็พยายามกัน แล้วรถไปเป็นขบวนไปเป็นสิบคัน แล้วมีคนตามไปสมทบตรงนู้นอีก พอไปถึงปุ๊บ ถึงสถานที่ทางมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเนี่ย ก็ได้จัดเตรียมวิธีการจัดการส่งของเอาไว้ให้เราแล้ว เราก็แบ่งเป็นทีมทีม แบ่งเป็นสายแล้วกัน แล้วก็มีหัวหน้าหัวหน้าทีมนำโดยเพื่อนพึ่งพานะคะ พาไปตามสายต่างๆ ก็ในสายที่ส้มไปเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเดิม คือพอน้ำท่วมปุ๊บ ตรอกซอกซอยที่เราเคยขี่วินมอเตอร์ไซค์กันไปได้ หรือว่าเดินเท้าหรือขี่จักรยานเนี่ย ถ้าเป็นเรือลำใหญ่ๆ จะใช้ไม่ได้ นะคะ แต่ เอส ยู พี เนี่ยมันไปได้ เราก็เออ ได้เข้าไป ซอกแซกเข้าไป ซอกแซกเข้าไปจนถึงไปเจอบ้านอยู่หลังหนึ่ง น้ำนี่ท่วมบ้านสองชั้นนะคะ น้ำท่วมถึงเกือบถึงหลังคาชั้นแรก แล้วก็มีชั้นที่สอง แล้วมีคานอยู่บ้านนั้นเขาเลี้ยงไก่ ไก่ ไก่คงหนีน้ำไม่ทันอ่ะ คือสิ่งที่ส้มกำลังจะพูดเพราะว่าน้ำคงขึ้นเร็วมากจนไก่หนีน้ำไม่ทัน
ย้อนย้อน
โด่งครับโด่ง โด่งไปช่วยนั้นหน่อยแล้วกัน ว่าไปส่งบ้านไหนครับขอบคุณ
โอ้โห
เจ้าไก่ตัวนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ได้รับความช่วยเหลือ คือทุกคนก็พี่ ต้องช่วยแล้วล่ะ คือมันคงบิน แรงบินหรืออะไรสักอย่างปรากฏเป็นไก่เป็นแม่ไก่ตัวเมีย แล้วก็พาย เอส ยู พี เข้าไปลอด สมมติน้ำอยู่นี่ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นหลังคาใช่ไหมคะ พายไปแล้วก็ลอดหลังคาไป แล้วก็ไปอุ้มไก่มา ไก่เขาให้ความร่วมมือดีมาก เขาแบบว่าแทบจะเดินลงมาแบบ ถ้าเขามีน้ำตาถ้าคงน้ำตาคลอ มีคนมาช่วยฉันแล้ว แล้วก็ วางไว้บนหน้าบอร์ด เอาไปส่งกับเจ้าของ เจ้าของก็อ้าวหลงมาอีกตัวนึงเหรอ ถัดไปตามซอกซอยต่างๆเนี่ย ผู้คนที่เขาได้รับความช่วยเหลือเนี่ย มีความสุขมาก
โอ้ดูดิมันนั่งนิ่งเฮ้ยเฮ้ยส้มพายออกมาก่อนพายออกมาก่อนเอาไปเข้าหน้าบ้านก็ได้
เอาไปเลี้ยงเลยดีกว่า
เห็นไหมนี่ rescue rescue ไก่หาที่ไหนมี คุณส้มอมราทำได้
ถ้าน้ำตามพี่โดมา ข้างหลังด้วย แบ่งแบ่งออกเป็นสองชุดก่อนตอนนี้ถ้าใครอยากจะไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีจุดที่เป็น
ทำไมครับ อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่ลพบุรีค่ะ มาแจกอาหาร แล้วก็ของใช้ ให้กับคนที่น้ำท่วมอยู่ค่ะ
อารมณ์ก็ไม่เป็นไรครับเขาพร้อมเปลี่ยน เขาของมาแจกครับ แจกไปบ้านโน้นบ้านนี้แล้ว ครับผม ขอบคุณครับ He's giving us blessings. He's giving us blessings. ตอนนั้นเราผ่านมาอีกสักเดือนหนึ่งหลังจากที่เราไปพยุหคีรีกับบ้านหมีที่ลพบุรีเนี่ย บ้านผมก็น้ำท่วม คือประมาณกลางเดือนพฤศจิกาน้ำท่วมเข้ามาในบริเวณรังสิตคลองสี่ แต่โชคดีไม่เข้าบ้านนะ แต่ยังไงก็ต้องย้ายออก พอย้ายออกไปเนี่ย เพื่อนบางคนกลุ่มที่ไปช่วยน้ำท่วมกับเราในคราวที่แล้วก็มี คุณพัฒน์ แล้วก็มีเจสซี่ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งคนที่คนใหม่ชื่อคุณเอก คุณเอกเนี่ยโทรผ่านคุณพัฒน์มาบอกว่า เนี่ย มีพวกหมาน่าสงสารนะ ไม่มีไม่ค่อยมีใครดูแล เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะช่วยคนทีนี้เหลือแต่พวกหมาที่เมืองเอก เนื่องจากเมืองเอกเนี่ยน้ำท่วมสูงมาก สองเมตร สามเมตรกันในบางจุด แล้วก็หมาเนี่ยเริ่มที่จะตายกันแล้ว เพราะไม่มีข้าวกิน ว่าให้รีบไปช่วยกันเถอะ เราก็เลยแบบ เออ ไหนๆตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะ บ้านก็น้ำท่วม เราก็รวบรวมกำลังกันอีกรอบ แต่คราวนี้ไม่มีไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณ เจ็ดแปด คน ก็ตัดสินใจเอาบอร์ด เอส ยู พี ที่เป็นกลุ่ม inflatable หรือที่เป่าลมเนี่ยออกไปกัน สวัสดีครับพี่ชื่นสวัสดีครับ